ที่นี่สถานีพิชัย ที่นี่สถานีพิชัย ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีพิชัย ก่อนลงจากขบวนรถ กรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนเที่ยวขึ้น ขบวนที่ 51 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีพิชัยและหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีอุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ เด่นชัย เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
มีศาลพระยาพิชัยดาบหักหลังสถานีด้วยนะครับ